สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง สล็อต พี จี นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Werewolf จากค่าย พี จี นะครับ ลองดูกันจะไหลดีหรือเปล่าวันนี้ เดี๋ยวผมเตรียมมา หนึ่งพัน บาทครับ เริ่มจากเบ็ด ห้าสิบ เริ่มเลยนะครับ ก่อนจะเริ่มฝากกดไลค์ฝากเออฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิป ไปเลย หมุนที่สองอุ้ย คูณยี่สิบสอง ลั่นลั่น สามพันเก้าหมุนที่สองแล้วนี่ ไป scatter อีกหนึ่งตัว ตัวหนึ่ง แว่นตา ตัวหนึ่งจะมาหรือเปล่า เรียบร้อย ย้ำนะครับไม่แนะนำให้ทำตามดูเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้น ใครอยากลองตามดูเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างไปลั่นกันได้ครับ เข้าไฟเรียบร้อย คูณเท่าไหร่แล้วเนี่ย คูณเก้าแล้ว การหมุนโบนัส ขอคูณเยอะๆหน่อยขอคูณเยอะๆหน่อยคูณเยอะๆ ยังยังน้อยอยู่ ลุ้นกันจะจบที่เท่าไหร่ ชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เต็มหน้าเลยหรือเปล่าเนี่ยคุณเนี่ย จะมีเต็มหน้าเลยหรือเปล่า โอ้ย มีลุ้น มีลุ้นเต็มหน้าแล้วนี่ อืม เวอร์ว่ะ สุดท้าย ลงด้วย โอ้โห คูณเยอะยังอ่ะ เรียบร้อย คูณเท่าไหร่ โอ้โห คูณเก้าสิบ โอ้ย สี่พันห้า กูยังลั่นอ่ะ อ่ะ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจของทำคลิป ย้ำนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตาม ดูเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้น แต่ถ้าใครอยากลองลั่น คลิกลิงก์ด้านล่างครับ ผมทิ้งไว้ให้แล้ว สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ